สวัสดีทุกคน เจอกันกับ vlog ไปกรุงเทพอีกแล้วนะ เริ่มต้นมาก็มาเติมพลังกันก่อน เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวสงกรานต์ในกรุงเทพครั้งแรก ใช่ คือครั้งแรกจริงๆ <laughs> แล้วครั้งนี้เราก็ไปเที่ยวที่สยามนะ แต่คือไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะ เพราะว่าคือมันเปียกมากอะ <laughs> แต่ให้เรารู้ไว้ว่ามันสนุกมากจริงๆ ไม่คิดว่าคนจะเล่นเยอะกันขนาดนี้ ก็เลยมากินเติมพลังกันอีกที่ซูชิโร่ เพราะว่าเราเห็นว่ามันมีเมนูใหม่ประจำเดือน เป็น Parma ham กับชีส เอ้ยครีมชีส แล้วก็แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ร้านชาบูหม่าล่าบุฟเฟ่ในตำนาน ที่เราได้ยินเพื่อนพูดกันบ่อยมากฮอตพอตแมน เอาจริงเราชอบน้ำจิ้มเขามากเลยนะ คือมันเป็นมิตรกับคนที่กินไม่เผ็ดอ่ะ อืม ชอบกว่าคือขนม อันนี้เลย ขนมสือปลา กับอันนี้น่าจะปิงเฟินปะ แต่เนี้ยค่อนข้างจืดไปหน่อยสำหรับเรา เราก็เลยแบบเอาวุ้นมันมาผสมกับน้ำจิ้มของสือปลา อร่อย ทาดา อันนี้คืออีกวันหนึ่ง คือเป็นการคอสเพลย์ครั้งแรกของเรา อ่ะให้ดูจาก outfit ของวันนี้นะครับผม <laughs> เราก็จะไปคอสเพลย์กันที่ เอ็ม บี เค และคือสภาพรองเท้าคือแบบชวนเจ็บเท้ามาก เย้ อันนี้คือใส่วิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผม เป็นน้องซูอาจากเอเลสเตท ทาดา เอามือผมให้เลยค่ะ น่ารักที่สุด อันนี้เป็น อ่า พิพิธภัณฑ์ ประมาณนั้น <laughs> มันฟินมาก มันมีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของการทำอะไรเงี้ย มาเติมเกกัน แฮ่ แล้วก็แวะมาที่ซูมี่ คือตั้งใจจะมาดูกู๊ดของลิงคลิก แต่มันไม่มีนะสิ <laughs>
เจริญเจริญนะ
แล้วก็มาต่อกันที่แกรนเต้ ใช่ อนิเมะแกรนเต้นะครับ มีโปรเจกต์ไซไกด้วย อันนี้คือสภาพชาวนักคอสด้วยกันนะคะผม
อะไรวะเนี่ย เป็นไง เจอฟ็อกซี่ตัวจริง หล่อ แค่พิมพ์อ่ะ อุ๊ย โอ้ my god แรงมาก
อันนี้คือสภาพของการกินน้ำเกรเต้ของแต่ละคนนะครับผม แล้วเราก็มาบ้าผู้ชายกันที่คาเฟ่ปิ้นนะคะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากเพราะเขาห้ามถ่ายแต่ว่าสนุกมากทุกคนมันดีมาก อันนี้คือแอบไปขายดาเมดาเน่ใส่ host คนญี่ปุ่นมา <laughs> แล้วก็ไม่พอค่ะมาต่ออิซากายะกันต่อ อันนี้คือแนะนำเอ่อข้าวหน้าเทมปุระนี่คือแบบ the best จริงๆ อร่อยไม่ถูกแพง เอ้ย อร่อยไม่แพงแล้วก็ถูกมากๆ แล้วก็เช้าวันต่อมาเริ่มจาก meal breakfast อร่อยๆ เราจะไปกันที่ นิจิซันจิเอ็กซ์แฟนคาเฟ่หล่อมากจะบ้าตาย เอริราก็สวย แล้วก็แบบแอนนาน่ารักอะซุปเปอร์อันนี้เราจะสุ่มแฟ้มกันนะคะผม
เดี๋ยวห้างเลย
โอ้หน้าตาแบบ
อ่ะ น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยอ่ะแบบ
กินแล้วมันก็จะ
กินเข้าไปกินเข้าไปต้องรู้สึกน่ารักแน่ๆเลย
แล้วไงอีก
รสชาติของความน่ารักอ่ะเป็นอย่างนี้แน่นอน
แล้วไงอีก อ่านั่นมาได้หนึ่งสองสาม
อันนี้คือน้ำเครื่องดื่มของแอนนา อร่อยมาก มันเป็นแบบ milk milk ชอบอ่ะ อันนี้คือที่เราสั่ง แล้วก็อันนี้เป็นของพี่ชาย เป็นน้ำของแวร์เวมิลัน ใช่ อันนี้ก็อร่อย แต่ว่าไม่ค่อยชอบโซดาเท่าไหร่
ริซอตโต้เอเลี่ยนว้ายเขาว่าจาน <laughs> นอยอ่ะ
ในเมื่อเราเป็นเมนพี่ชูนะคะ ก็ต้องมือพี่ชูอยู่แล้ว
นี่สวยๆจะออกไปซะเขาเรียกอะไรนะชินิงามิอู้เบี้ยวอ่ะนอย
เอาละฮะเราจะมาพบกับผลประกอบการในครั้งนี้ ในการไปทริปครั้งนี้นะคะซึ่งเหมยได้เอ่อของมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวฉะนั้นเราจะมาอวดก่อน สิ่งของแรกนั่นก็คือ หมาหล่อครับ yeah เป็นเอ่อเข็มกลัดซีรีส์หมา ที่แบบว่าจะเป็นหมาชิ้นต่างๆอะไรเงี้ยคือแบบเพื่อนใหม่แนะนำมาแล้วก็เลยบอกว่าไปสุ่มด้วยอะไรอย่างงี้ คือมันมีหลายคนมากแล้วมันหล่อมาก เพราะฉะนั้นขอร้องในฐานะคนที่ชอบคนแก่กว่า ขอหมาแก่ได้ไหมคะ <laughs> แต่ซื้อมาแค่อันเดียวนะ เพราะว่า เออไปซื้ออย่างอื่นหมดแล้ว <laughs> มาฮันแน่อุ๊ยดูจากสีข้างๆแล้วมันก็ พร้อมไหมฮะ ท่องไปพร้อมกันทุกคนหมาแก่หมาแก่ฮึบ เอ๊ะ หมาเด็ก เด็กไหม ก็ไม่ได้เด็กมาก อุ๊ย เห็นขากล้องหมดเลย ทุกคนรู้หมด <laughs> ประมาณนี้ อุ๊ย น่ารักอยู่นะ เขากัดด้วยอะ อุ๊ย มันวิงวิงด้วยทุกคน มันวิงวิง ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมแป๊บนะ โฟกัสสิ โฟกัสหน่อย เห็นปะเออ มันวิงวิงอะ อุ๊ย เท่อะ ชอบ หล่อนะ German Shep German German Shepherd Shepherd ไม่รู้ คือเป็นคนไม่ค่อยชอบหมา เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยรู้พันธุ์หมาเท่าไหร่ แต่น่ารักมาก ไม่น่ารักอยู่นะ เป็นหมาเด็กที่ยอม เด็กไหมอะ ก็ดูไม่เด็กอะ เออ ดูไม่เด็ก ให้อภัยให้อภัย วัยกลางคนอะไรอย่างงี้ อ่ะไว้ตรงนี้ มากับสิ่งของชิ้นต่อไปนะฮะ ติ่งกับอาแคปเตอร์สกุลของเราจะพลาดได้อย่างไร ไปเจอมาแล้วคือไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะยอมซื้ออะไรแบบนี้มาก่อน เพราะว่ามันราคาค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้อยู่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดซื้อมาร้อยห้าสิบมั้ง แล้วคือมันไม่มีข้างๆให้ดูด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปิดสุ่มไปด้วยกัน ณ ตอนนี้เลย คือข้างในอ่ะมันหนาๆมาก มันหนามาก แกะไงดีซองมันก็น่ารักอยู่นะ ไม่มีกรรไกรด้วย เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะฮะ ไม่ขาดอะเปลไปที่กันคิ้วแป๊บนึงนะ มาแล้วชึบที่กันคิ้วช่วยเราได้แน่นอน ทุกคนดูความคม เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเจอใครกันคิ้วฟูอย่าไปกวนตีนเขานะคะ เดี๋ยวคุณคุณจะแหว่ง เหมือนน้องเลยน้องแหว่งอะ โอ้นี่มันเป็นเซตการ์ดเดี๋ยวนะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้คือด้านหลังเฮ้ยลายการ์ด เฮ้ยลายการ์ดด้วย เฮ้ยมันเป็นลายการ์ดเดี๋ยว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 นะ ถ้าทำเหมือนใน TikTok มันจะแบบ คอคอคอดีปะ เออเอาอะไรมาเคาะดี เออชาวหลานยังอยู่ในกล่องอยู่เลย เออเอาชุดมาเคาะเหรอ เอาชุดน้องมาเคาะชุดน้องชุดน้องยังอยู่ในซองอยู่เลยเพราะกลัวกลัวมันเลอะ ปะแปะปะแปะ <laughs> มา เคโรจัง วีกาบิบาบิบับด้วยอ่ะ เป็นภาคล่าสุดเลยนี่นาเป็นการภาคล่าสุด อ่าน่ารักน่ารัก ชุบ เอ้ยอันนี้เพื่อนเพื่อนซากุระจำชื่อไม่ได้แล้วแต่น่ารักมาก เอส อาร์ อ๋อเป็นการ เอส อาร์ หรออันนี้เขาน่าจะไปเล่นอะไรได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ สาม อันนี้ อุ้ยลายการ์ดสวยจังเลย ฮึบ อุ้ยนอน นอนซากุระ น่ารักมาก คือแบบสวยอะเป็นโฮโลแกรมด้วย ฮึบอ่านี่เคโรจังอีกแล้วท่าเดียวกันเลยนี่หว่า เกลือปะเนี่ย <laughs> แล้วก็อ๋อไปสุดท้ายแล้วมันมีทั้งหมดห้าใบ ซากุระในชุดกี่เผาเลยคะ สุดยอด ได้แนวนอนมาสามใบแล้วแนวตั้งสองใบโอเคอันนี้ได้แล้วนะซองหนึ่งนี่เหลืออีกซองหนึ่งนะฮะ เย่ เราไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมี ของซากุระในร้าน กูดจีนอะเก็ตปะ แล้วคือแบบดีใจเพราะไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีของกูดซากุระขายหรอกอ่า เสียใจอยู่ตอนแรกว่าจะเหมามาทั้งแพ็คเลยแต่ว่า เงินไม่พอนั่นแหละ ซื้อซื้อซื้อ นี่นะฮะ อีกซองหนึ่ง ข้างหลังพอกันเลยวะ ไม่รู้เฮลองดูชวิง อุ๊ยอันนี้ชุด เพนกวินเหรอ คือเราไม่ค่อยได้ดูภาคสองซ้ำหลายรอบเท่าไหร่เพราะว่า รู้สึกชอบ <laughs> ชอบภาคหนึ่งมากกว่าอะไรอย่างงี้ อุ้ยได้ชาวหลังอันนึงก็โอเคแล้วพอใจพอใจมากเลยตอนนี้ก็มีกอด ขอพี่โทยาสักอันได้ปะน่าจะยากอุ้ยอุ้ยโทโมโยโทโมโยจัง โทโมโยจังน่ารักมากดูดูดูดิ โทโมโยจังน่ารักมากเราเป็นคนชอบโทโมโยจังมากๆโอ้ my god น่ารักมากน่ารักมาก โอ้ my god คุ้มแหละ อุ้ย สองอันซ้ำอะ สองอันซ้ำอะ <laughs> โอเคโอเคอันสุดท้ายแล้วนะ ฮึบ ซ้ำหรอ ซ้ำ อุ้ยซ้ำสองอันเลย หรือว่าแจก จะมีใครอยากได้ไหมอะ ไม่รู้ว่าอุ้ยแต่น่ารักมาก การ์ดมันคือแบบ แข็งแรงเลยอะเออ เอามาให้ทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ซ้ำกัน ห้า หก แนวตั้งนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ขนาดมันใหญ่ไปนิด ถ้ามันเล็กกว่านี้อีกหน่อยน่าจะเอาไปใส่พวกแบบ เออ การ์ดแบบว่าซองใส่การ์ดได้อะไรอย่างงี้ อุ้ยอุ้ยตั้งไว้ก่อนได้ไหมผมกับการผมกับการแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปแฟนๆคาเฟ่ที่นิจิซันจิมานะคะทุกคน ก็คือไม่เกลือเลย อันแรกแฟมพี่ชูนะคะ ที่บอกว่าทุกคนต่างตามหาพี่แก แล้วเราก็ได้เว้ย คิดถูกจริงๆที่แบบลากพี่ชายไปอ่ะ คือคุ้มมาก แฟมพี่ชูนะคะ นี่ก็เมน แล้วต่อไปก็ แฟมแอนนาลู คนนี้ก็เมนนะคะเนาะ คุณพี่เขาร้องเพลงเพราะมากทุกคนอยากให้ทุกคนไปฟังมากเลย แต่ว่ามีของอยู่ข้างในนี้เดี๋ยวขอแกะออกมานิดนึง คือ ไปแล้วมันฟินมากแบบฟินมากๆ ทุกคนน่าจะเห็น react เราจากในคลิป vlog แล้วอะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในคลิป vlog ด้วยแหละ <laughs> แต่ว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วว่า เรากรีดการ์ดอย่างไรบ้าง อยากให้ทุกคนเห็นสภาพแบบ พี่ชายเรามากพี่หน้าพี่ชายเราคือแบบ อะไรของไอ้นี่วะอะไรเงี้ย อันนี้พี่ชูกับแอนนานะคะ ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ของเล็กๆน้อยๆอ่ะดูเล็กๆน้อยๆก่อนสิ่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เกลียดตัวเองมากคือเอาทุกอย่างที่มันแบบ น่ารักอะออกมาหมดเลย อันนี้จะเป็นที่ประดับแก้วน้ำของ Ware นะคะผม เอามา อันนี้ก็แกะมา ว่าไปเถอะ อันนี้ของแอนนาก็เอามา ที่ <laughs> ประดับแก้วน้ำมันน่ารักนะ ดูดิล่าสุดมัน combo กันอะ combo กันแบบ อย่างเงี้ย ไม่น่ารักเหรอเป็นไม้ข้อเท้าเลยนะ น่ารักมากก็เลยเก็บมา แล้วก็มีสั่งแก้วน้ำ พี่ชายสั่งของแวร์ใช่ไหม แล้วก็สั่งของแอนนา เป็น สองคนอย่างนี้ เป็นแบบว่าเสียบหลอดแก้ว เสียบหลอดบนแก้ว <laughs> แล้วก็ <laughs> อันนี้ให้พี่ชาย เลือกมา พี่ชายเลือก เลนโชโตะมา ทุกคน หล่อมาก แล้วคือ เราอะ อยากกินน้ำพี่ชูมากแต่เราไม่กินกล้วย ก็เลยอด อันนี้กาพิชูกาพิชูของเราเองนะคะแล้วก็ขนมหวานของเอวิวา แล้วก็การ์ดไม่ใช่การ์ดแผ่นรองแก้วที่สุ่มได้มานะครับ อันนี้ของพี่ไออีฟเลนนะคะ อันนี้คือพี่ชายสุ่มได้มา แล้วก็ได้ของแอนนามาด้วย ก็คือ เราได้ครบทุกคนในคาเฟ่นี้เลยเว้ย แบบ อ่ะ แอนนา ไอค์ พี่เลน เอวิวา ชู แล้วก็แวร์ ครบหมดเลย ครบทุกคนเลย คือแบบ ฟินอะไปรอบนี้คือแบบได้ของกลับมาทุกคน ไม่ดีตรงไหนก่อน และนี่คือผลกับการครั้งนี้นะคะ เรียกว่าเสีย เกือบหมดตัวกันเลยทีเดียว <laughs> เราสนุกมากเลย ไม่ได้ติ่งขนาดนี้มานานมากคือแบบ ช่วงตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีนี้มั้งเราไม่ได้ไปกรุงเทพเลยอะแล้วคือรอบนี้ก็ไปก็คือแบบไปใส่นัวมากทั้งแบบที่ทุกคนเห็นว่าแบบ เออคอสเพลย์ครั้งแรกอะไรเงี้ย ติ่มใจเหลือเกิน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ทำให้เราได้มีวันนี้นะคะขอบคุณมากจริงๆ <laughs> ยังไงก็ขอจบ vlog นี้ไว้ตรงนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนค่าเที่ยวของเราก็สนับสนุนได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะคะผม ไว้เจอกันใหม่ใน vlog ข้างหน้า หรือถ้าคุณอยากเจอเราให้ไวกว่านี้ก็มาทักทายในไลฟ์ได้นะคะผม เย้ bye bye เอาเอาตัวเองมา bye bye จะได้ดูออก บ๊ายบาย